เวลาที่เขาส่องคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง คนที่เขาส่องคุณเนี่ย มาส่องคุณแล้วในใจของเขาคิดอะไร เรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณนะ เป็น Random นะคะ เขาเศร้าอะค่ะคุณ เขาเศร้าหรือไม่เขาก็มี something ที่เขาซ่อนอยู่ในใจนะคะ มีบางอย่างที่เขาแบบรู้สึกอยู่ในใจแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานที่แอบส่องโดยที่ไม่ได้เปิดเผยอ่ะ คนนี้ชัดเจนจะเป็น energy ของชาวธาตุลมนะคะ มีความเป็นธาตุลมสูง มาดูว่า เวลาเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไง บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาจริงจังกับคุณพอสมควร หรือไม่เขาก็ชอบคุณน่ะ แอบชอบก็แอบชอบอย่างหนักนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแซดบางอย่าง บางอย่างมันแซดอยู่ในใจ <laughs> เหมือนพยายามข้างเดียวประมาณนี้ หรือไม่คนคนนี้เป็นไปได้ว่าคุณมีครอบครัวแล้ว หรือว่าเขามีครอบครัวแล้วก็ได้ แต่เป็น energy ที่เป็น the moon the moon มันเป็นแอบ toxic นิดนึง แอบชอบ หรือแอบสงสัยนะคะ หรือขุ่นมัว หรือแบบจิตใจมันว้าเหว่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความลับก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาหนักใจเกิดขึ้น เขาชอบคุณมาก คุณมีแรงดึงดูดนะคะ คุณมีแรงดึงดูด คุณมีแรงดึงดูดเหรอคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคนในที่ใกล้กันกับคุณ อพาร์ตเมนต์เดียวกัน ที่ทำงานเดียวกันก็ได้ ที่มีความชอบคุณมากนะคะ แล้วเขาแอบส่องคุณ มาดูว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกแบบว่า เหมือนเขาส่องอยู่คุณ เขาส่องคุณเป็นเนืองๆอ่ะ ส่องแบบเงียบๆนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเวลาที่เขาได้ส่องคุณเขาดีใจนะ เขามีความสุขที่เขาได้เห็นแบบ ไม่ว่าคุณจะลงสตอรี่หรือว่าคุณโพสอะไรก็ตาม มันเหมือนมีความกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที <laughs> บางคนนะคะ ก็ส่องคุณผ่านเพื่อนก็มีนะคะ อย่างเช่นเพื่อนคุณโพสอะไรแล้วมีคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไม่ใช่เพื่อนชอบเพื่อนหรอ เป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นมากๆเลย ถ้าเขาอ่ะเพื่อนชอบเพื่อนหรือว่าอยู่ในแก๊งคุณหรืออยู่ที่เดียวกันคนเนี้ย คุณจะสังเกตว่าเขามีพิรุธ เขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ เขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนเลย มีความเป็น The Sun ขึ้นมา หมอโบรู้สึกว่าคนคนนี้ มีความปลื้มในตัวคุณ นะคะ มีความปลื้มในตัวคุณ แล้วแบบอยากชมเชยอะไรไปประมาณเนี้ย ความรู้สึกในใจนะคะ ของเขา มันแฝงไปด้วยอะไรอะมันแฝงไปด้วยอะไร มันแฝงไปด้วยความแบบ อยากมองนานๆ แฝงไปด้วยความปรารถนาดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นแรงบันดาลใจ รู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่ทำให้เขาอ่ะมันรู้สึกว่าเห็นแล้วมันมีพลังอ่ะ เหมือนคุณเป็นแบบว่าสายแบบ แรงจูงใจคนอื่นนะคะ เห็นแล้วมันมีพลังมันมี passion จังเลยอย่างเงี้ย ในการทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย 18 พุธนะคะ คุณมีความ อาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา มันเลยทำให้เขาแบบ <laughs> ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงไหลคุณอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูความในใจของเขา หมอโบรู้สึกว่าเขาอะเป็นเอามากเลยนะ คิดถึงคุณมากนะ นี่อยากได้โอกาสคิดถึงมาก นะคะ แล้วก็อยากติดต่อคุณอยากคุยกับคุณ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้คือเขาคิดถึงคุณอยากได้โอกาส แล้วก็ไม่รู้ว่าหวังของความฝันความหวังของฉันจะเป็นไปได้ไหม แต่อยากคุยกับคุณ นะคะ เขาแบบ manifest มากเลยอ่ะเขา manifest คุณอ่ะเขา manifest คุณอย่างมาก นะคะ เขา manifest คุณอย่างมาก เขาหวังว่า เขาจะได้แบบเชื่อมต่อความสัมพันธ์กับคุณพนะ โอเค ก็ชัดเจนมากเลยว่าเขาชอบคุณคนที่สองคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ